สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันกับกับคันนี้เลยนะครับ Isuzu D Max สองจุดห้า SLX ปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้ก็ ภายนอกของเขาก็สวยงามนะครับ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปเจาะจงว่าคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมเสริมแต่งมาให้บ้างนะครับสำหรับ Isuzu D Max คันนี้นะครับ ก็ด้านหน้าของเขานะครับก็จะใส่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เป็น Isuzu ปี ศูนย์เก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็จะมีล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับอันนี้คือที่ร้านของเราใส่ไว้นะครับเพราะตอนซื้อเข้ามาก็จะเป็นล้อเป็นล้อคู่ตัวนะครับ ไฟเลี้ยวของเขาอยู่ที่กระจกมองข้างครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมือเปิดประตูเป็นโครเมียมมีกันรอยนะครับ มีกันสาดประตูด้วยนะครับ อันนี้คือสวยๆนะครับชุดแต่งรอบคันสวยๆอ่าเดี๋ยวผมบอกราคาค่าตัวของคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นรถ Isuzu สองพันห้าร้อย ซีซี ก็ถือว่าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ เพราะด้วยว่าของด้วยของตัวรถเครื่องยนต์นี่มีความทนทานการใช้งานไม่จุกจิกนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ กันชนท้ายจะไม่มีนะครับก็เพราะว่าติดตั้งเป็นสเกิร์ตรอบคันมาแล้วนะครับเซ็นเซอร์ parking ไม่มีนะครับ ถ้าใครติดตามหารถกระบะ Isuzu D-Max ที่เป็นตัวเตี้ยนะครับผมบอกเลยว่า งานนี้ไม่พลาดเพราะว่ามีเข้ามาหลายคันมาก บางคันก็ไม่ได้ทันรีวิวเลยครับขายออกไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Common Rail นะครับ เครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ เป็นเพจเดิมๆนะครับนี่ครับด้านคานหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ มาดูภายในกันเลยนะครับภายในก็สวยๆสะอาดสะอ้านสภาพ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับภายในเดิมๆนะครับไม่มีการติดตั้งเครื่องเสียงเพิ่มเติมนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าคู่ตัวเลยนะครับ สภาพเบาะของผ้าก็ยังสวยงามครับไม่มีการขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ว่าคันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ครับเครื่องเล่นก็ยังเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับระบบเกียร์ต่างๆก็หัวเกียร์ก็ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เอ บี เอส ถุงลมไม่มีนะครับ นี่ครับรถไม่ได้ติดเครื่องเสียงนะครับ เป็นไงครับ เดิมๆนะครับ ภายในห้องโดยสารก็เดิมๆนะครับ ไม่มีการติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับ สภาพสวยงามครับ รถไม่ช้ำด้วยนะครับ ให้ดูซ้ายขวากันเลยนะครับ รถสภาพอย่างนี้หายากนะครับ กระบะที่เป็นตัวแคปส่วนใหญ่นะครับ ที่เจอที่ผมเจอเลยนะครับ ก็จะมีการติดตั้งเครื่องเสียงมาในช่องแคปนะครับ ก็จะทำให้รถดูช้ำไปเลยนะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมๆนะครับ มีการตกแต่งเพื่อความสวยงามภายนอกอย่างเดียวนะครับ สเกิร์ตรอบคันล้อแม็กแต่งอย่างเดียวครับ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มี remap ไม่ได้ไม่เคยติดกล่องมาเลยนะครับ คือคุณลูกค้าซื้อไปถ้าอยากจะเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะคันนี้เดิมๆอยู่แล้วนะครับ จะตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแก้ไขของเก่านะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มองหารถกระบะ Isuzu D Max อยู่นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ก็เรียนเชิญได้เลยครับ ว่าตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขายออกไวมากนะครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาสอบถามดูรถตัวจริงได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ขอบอกเลยว่ามาไวไปไวมากนะครับ Isuzu D Max นะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายคันแต่ว่าอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ขายไวมากนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ติดต่อสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ติดต่อมาด่วนเลยครับโอ้อยากได้มากเลย Isuzu D Max หามานานแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปจะมีรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ